สวัสดีเพื่อนๆครับ เมนูวันนี้ของเรานะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เราได้วัตถุดิบมาจากตลาดนะครับ เป็นไก่หนึ่งตัว พร้อมกับเครื่องปรุงต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เครื่องปรุงเหล่านี้ผมจะเปลี่ยนมาเป็นน้ำซอสขวดนี้ครับอ่าเพื่อให้ง่ายต่อการปรุงอาหารนะครับสำหรับเมนูนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะลองใช้กับน้ำซอสของเรา เราก็อยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำหรับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ว่าเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะไปเฉลยให้ฟังนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมสำหรับขั้นตอนนะครับก็เป็นไปตามคลิปเลยนะครับและส่วนที่เรามีเพิ่มเข้ามาก็คือน้ำมันพืชนะครับที่เราเอามาใช้กับเมนูนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับใช้เป็นน้ำซอสของเราในการคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เข้ากับเครื่องนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกันได้เลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สงสัยว่าน้ำซอสของเราสามารถปรุงอาหารประเภทใดได้บ้าง ก็ทักมาสอบถามเราได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเมนูต่างๆนะครับ เราจะได้มาจากเพื่อนๆที่แนะนำมาด้วยนะครับ ว่าสามารถประกอบอาหารประเภทใดได้บ้าง และเมนูของเราในวันนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูจานนี้นะครับ ผมให้ชื่อมันว่าไก่กระเต็ดครับผม <laughs> มันตลกนะครับ เพราะผมเองก็เพิ่งเคยรู้จักนี่แหละครับ แต่รสชาติผมบอกได้เลยว่าโอเค จิ้มกับข้าวเหนียวนี่แซ่บหลายเด้อ ยังไงผมก็ขอฝากเมนูจานนี้กับน้ำซอสของผมขวดนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าทำเมนูทุกๆเมนูได้อร่อยอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ